นี่คือข้าวมันไก่ที่ใช้เวลาคิดค้นกว่า 5 ปีนะครับโหเห็นป่ะเป็นชั้นเจลาตินอ่ะ ไก่นุ่ม ร้านนี้นะครับมีชื่อว่า GAIGAI ไก่ไก่ไก่ แค่ไก่ไก่เป็นร้านข้าวมันไก่สุดคราฟต์นะครับทำไมมันต้อง 5 ปีครับเชฟ
ก็ลองผิดลองถูกต้มไก่มาแล้วเป็นพันตัวนะฮะก็อาจจะมาจับได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่น่องสะโพกต้องต้มยังไงอะไรเงี้ยมันก็มีเทคนิคแตกต่างกัน
ไหนผมลองเลยลอง
เราจะได้รู้นี่ก็มีเจลาตินแลบๆมาเห็นปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่นี่ไงมันจะมีแบบวุ้นๆตรงนี้อยู่
มีวุ้นๆใช่เรามี
วุ้นนี่มันเกิดจากอะไรครับเชฟ
มันเกิดจากแบบเจลาตินที่มันอยู่ใต้ผิวหนังนะครับผมถ้าเราต้มได้อุณหภูมิที่ดีเราก็จะมีเจลลี่อยู่ข้างในข้าวก็พิเศษมี
เนี่ย
blend พวก spice พวก herb ต่างๆที่แบบไม่เหมือนใคร
เฮ้ยกินแค่ข้าวก็อร่อยแล้วอะ
กินข้าวแค่อร่อยใช่และอันนี้เป็น signature ของผมก็คือจูก็เคี่ยวแบบกระดูกไก่อย่างเงี้ยครึ่งวันจริงๆแล้วอ่ะเวลาเรากินข้าวมันไก่เนี่ยผมก็อยากจะให้แบบชิมน้ำจิ้มก่อนว่าจิ้มไหนที่เราชอบเราถึงจะมาเอาน้ำราดไก่แล้วก็เสร็จแล้วก็มาใส่น้ำจิ้มอันที่เราชอบตัวนี้ใครๆก็ขอเบิ้ลตลอดเลยเป็นแบบน้ำมันพริกอ่ะใส่กับอะไรก็อร่อย
อ๋อ จริงเหรอ โอ้ใช่ใช่
เรากินรสจัดเราก็เพิ่มน้ำมันพริกลงไปแบบเพื่อเพิ่มคิกขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ
อ้าว ไก่นุ่ม แล้วก็มันมีหอมมันไก่อะแล้วหนังก็คือนุ่มเคี้ยวง่ายไม่เหนียวแล้วก็ซอสจูกับพริกมันเข้ากันมากเพราะว่ามันหวานกับเผ็ดตัดกันแล้วดีมากเลยอ่ะอันนี้ก็คือซอสสิงคโปร์
อันนี้เป็นซอสที่ blend เอง
ข้าวมันไก่ ในฝัน อร่อยอ่ะมันนุ่มมากแล้วนัทอ่ะไม่ชอบกินหนังแต่อันเนี้ยหนังดี
อันนี้เห็นชัดมาก
เห็นชัดว่าอ๋อไม่มีเยลลี่ใช่ไหมมันเรียกว่าอะไรนะเจลาตินกินแล้วผิวสวยหรือเปล่าเดี๋ยวเด้งขนาดฝั่งนี้มันก็ออกมานะเดี๋ยวเห็นป่ะเป็นชั้นเจลาตินชั้นเจลาตินอ่ะโห เฮ้ย น้ำซุปก็ไม่ธรรมดา
ใช่ผมใส่มะนาวดองไปด้วย
อ๋อ มันก็เลยทำให้แก้เลี่ยนเวลากินไก่เพราะไก่ข้าวมันไก่จะเลี่ยนได้
ถูกต้อง
แล้วลองกินด้วยกัน อันนี้เป็นไก่ทอดที่เพิ่งทอดสดๆร้อนๆนะฮะ ว้าว ความต่างมันคือน้ำจิ้มที่ไม่ข้นจนเกินไปแล้วเวลากินไก่ทอดแล้วมันก็ไม่เลี่ยน กินไปกินมา จะหมดจานแล้ว โปรตีนไม่เป็นไร ไก่คือโปรตีนกินได้เรื่อยๆก็คือร้านเขาอะ 11 โมงถึง 2 ทุ่มเนี่ยจะขายข้าวมันไก่นะครับ ส่วน 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเปลี่ยนร้านตรงนี้เป็นอิซากายะนะครับ